สวัสดีค่ะ DP ประดับยนต์ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ Isuzu D-Max นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นวิทยุในกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็จะมาทำการเปลี่ยนจอ Android นะคะ เคยแกะให้ดูแล้วแหละนะคะ ในรุ่นที่เป็นวิทยุเต็มบานนะคะ ในรุ่นนี้ก็จะเป็นปี 0204 ค่ะนะคะ เราก็จะเริ่มถอดนะคะ ใช้พลาสติกนะคะ แซะตรงกลางแล้วมันก็จะหลุดออกมาทีละอันเลยนะคะ หลุดออกมาทีละอันแบบนี้อันนี้แม่ค้าดึงไว้แล้วเนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะดึงยากหน่อยนะคะ ทีนี้ด้านล่างนะคะ เก๊ะเก็บของเก๊ะเก็บตังค์นะคะ บีบแล้วดึงออกมานะคะ ดึงออกมาเสร็จแล้วลูกค้าจะเจอน็อตนะคะ หนึ่งตัวเห็นไหมคะ น็อตหัวแฉกหนึ่งตัวนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ขันออกมาให้เรียบร้อยนะคะ ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมดึงหน้ากากค่ะ ทีนี้เราก็ค่อยๆจับจากด้านล่างแบบนี้แล้วดึงออกมานะคะ สองมือจับซ้ายขวานะคะ แล้วดึงปึ้งออกมามันก็ออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แกะไม่ยากนะคะ แกะไม่ยากแต่ระวังเบาๆ เพราะว่าปิ้นมันเป็นปิ้นเหล็กนะคะ เดี๋ยวมันหัก เดี๋ยวมันกระเด็นหายนะคะ เราก็เลยต้องเบาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ถอดปลั๊กไฟขอทางออกมาค่ะ ดึงออกมาเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เจ้าตัวของ เนี่ยค่ะ ชุดแผงแอร์นะคะ มันจะยึดด้วยน็อตอยู่นะคะ เราใช้ไขควงสั้นนะคะ ขันเพื่อให้หลุดออกจากหน้ากากนะคะ มีสองข้างนะคะ ซ้ายขวาแค่นั้นเองค่ะ นะคะ แม่ค้าก็ใช้แบบนี้นะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้ว หน้ากากมันก็จะออกมาจาก ตัวเบ้าแอร์นะคะ หลุดออกมาแยกไขแยกมันเลยนะคะ ก็เหลือแต่ ปลั๊กที่จุดบุหรี่นะคะ ที่เราจะต้องถอดออกแค่นั้นเองนะคะ ส่วนตัววิทยุนะคะน็อต4ตัวนะคะ เอาออกมาได้เลยค่ะ ด้านหลังของวิทยุก็จะมีปลั๊กเดียวแบบนี้นะคะ กับเสาวิทยุแค่นั้นเองค่ะ นะคะถอดขาใส่ขาใหม่เตรียมประกอบเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการติดตั้งจอ 7 นิ้วนะคะ ใช้หน้ากากเดิมก็จะพอดีขอบแบบนี้เลยนะคะ ที่ร้านเราก็จะมี YouTube ที่ไม่มีโฆษณาให้นะคะ YouTube ดำนั่นเองนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงก็ใช้ตามปุ่มนะคะ
อ๋อครับ
ใครอยากจะ
ขอให้โชคดี
เออ
เสียงดีนะ
ในวันนี้
เสียงดีภาพสวย กดโฮมไปเล่นพื้นหลัง
ตัวงานดูแลตัวเองให้ดี
อ๋อเป็นหลังได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ฉันไม่เป็นไร
เออเข้าทาง
เปิดเสียง
ไม่ได้ไปไหน
อ๋อปรับเสียง
แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา
ปิดจอ
ยามที่เธอเหงา
เปิดจอ
ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า
อ๋อปิดได้ปิดหน้าจอได้
ปิดได้ค่ะ หยุดก็ได้หรือจะเรียกมาอีกก็ได้นะคะ สามารถแบ่งหน้าจอเล่นได้ เรียบร้อยนะคะสำหรับการติดตั้งจอ Android ขนาด 7 นิ้วนะคะ ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้านะคะ ส่งงานแล้วไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ